EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะน่าดูดีนะคะคุณผู้ฟังก็เอาฟังไปให้มันสบายๆในช่วงของวันจันทร์ที่ทำงานเนี่ยไม่เต็มร่างเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแน่นอนวันจันทร์เป็นวันซ้อมขี้เกียจพรุ่งนี้เราจะทำกันเต็มที่วันนี้เราก็เลยเปิดใจสมใจไปก่อนแล้วต่อกันที่ชอบใส่ใจมาที่อูและจีบเธอไม่ได้นะคะ 5 โมงเย็นกับอีก20 นาทีมีคนถามว่ามันก็ยังมีคนพูดเรื่องของคอนเสิร์ตอยู่นะคะก็ ยินดีด้วยที่คุณผู้ฟังสนุกและมีความสุขและสังขารยังใช้ได้อยู่บางคนบอกว่าวันนี้ใส่ส้นสูงไปทำงานไม่ไหวเลยค่ะสมควรนะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตอะไรวะตั้งนาน4 ชั่วโมงแล้วคนที่ยืนบัดหลุมเนี่ยหันไปอ้าวรุ่นไกลๆเราทั้งนั้นเนี่ยวะ เอ็นดูเขาเรียกว่าไปทดสอบสมรรถภาพความแข็งแรงของร่างกายคล้ายๆเข้ายิมมาค่ะคุณผู้ฟังเราเป็นคนแข็งแรงเราถึงยืนนานนะคะอันนี้ก็เรื่องนึงส่วนบางคนก็บอกว่าพี่ทำไมดูน่าเครียดจังเลยพี่คิดอะไรอยู่ เอาจริงใช่ไหม นี่คิดว่าเอ๊ะ อยากกินไก่ KFC ว่ะ สั่งอะไรดีนะสั่งดีไหมลดโซเดียมมาตั้งนานนะหรืออะไรเงี้ยลดของลดจัดของเก็บมาตั้ง 2-3 อาทิตย์ก่อนเตรียมตัวอย่างเงี้ย เอ๊ะแต่เราควรให้รางวัลตัวเองดีไหมนะ เอ๊ะหรือสั่งแบมแบมบ็อกซ์ดีนะเพราะก็จะได้การ์ดด้วยเอ๊ะยังไงดีนะวนอยู่เงี้ยเครียดกว่าเดิมอีก แต่บางทีคนเรามันก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้างในบางโอกาสนะคะคุณผู้ฟังเขาก็บอกว่า บางครั้งเราไม่ต้องไปทำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ต้องคอยให้รางวัลที่ใหญ่หรอกบางทีรางวัลเล็กๆเล็กๆให้เป็นพอชื่นใจก็ได้แต่ไม่ได้แปลว่าเราตามใจตัวเองจนวินัยในตัวเราหรือสุขภาพของเราเสียเพราะช่วงนี้อ้ำเชื่อว่าเมื่อกี้ก็คุยกันเองอะหลังบ้านนี่แหละคุยกับยายอ้าน ตะก่วงก็เป็นช่วงนี้พอร้อนแล้วเหมือนกลับมาดื่มน้ำหวานน้ำผสมกับน้ำที่มีพวกน้ำตาลกันค่อนข้างเยอะเพราะมันร้อนค่ะคุณผู้ฟังนั่นแปลว่าถ้าเราดื่มสิ่งพวกนี้เยอะๆมันก็จะมีผลสะสมอย่างอื่นถามว่ามันช่วยไหมมันช่วยเยียวยามันช่วยความชื่นใจเหรอเนาะแต่พอช่วงตรวจสุขภาพเราจะรู้สึกแย่ เราจะต้องลดเพื่อเอาหน้าตอนตรวจสุขภาพให้ทันนะคะเพราะน้ำตาลมันจะพุ่งแต่ความร้อนมันก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการฝืนให้คุณผู้ฟังบอกว่าถ้าเรากินน้ำเปล่าแทนอ่ะมันไม่ได้หวาน มันไม่อาจจะรู้สึกชื่นใจ มันอาจจะไม่รู้สึกสดชื่นแต่มันก็พอสบายไหมมันไม่หนักถ่วงถ่วงหนืดๆอันนี้บอกไม่ได้จริงๆก็ดูแลสุขภาพของคุณไปด้วยในขณะเดียวกันก็ไม่ปฏิเสธใจคุณไปด้วยแต่ก็ไม่ใช่ตามใจจนสปอยซะเละเทะนะคะเข้าใจได้มันก็หลวมๆให้ตัวเองสักนิดนึงส่วนสิ่งหนึ่งที่อ้อมจะไม่หลวมให้ตัวเองเลยแล้วอ้อมต้องบอกคุณผู้ฟังว่าเราต้องเล่นกันอย่างแฟร์ๆเตือนพี่ด้วยนะช่วงที่ผ่านมาพี่ไม่มีเวลาเดินไปออมสินเพื่อซื้อ ไม่อยากจะคุยว่า 2-3 วันเนี้ย อยู่ๆก็เห็นคนขายลอตเตอรี่เยอะมากแล้วบอกตัวเองว่าไม่ฉันไม่ซื้อ ฉันแน่วแน่ฉันจะเอา111 ล้านเท่านั้นอย่างอื่นฉันไม่แคร์ฉันไม่สนใจตรงนั้นเลยฉันจะไปซื้อที่แบงก์สีชมพูของฉัน 111 ล้านเพราะครบรอบ 111 ปีกับธนาคารออมสินเขาฉลองครบรอบนะคะคุณผู้ฟัง 111 ปีแจกโชคครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์กับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งแบบใบสลากและดิจิทัลนะคะรุ่นรับรางวัลที่ 1 มูลค่า111 ล้านบาทสำหรับผู้ฝากตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ100 บาทต่อหน่วยฝากครบกำหนดรับดอกเบี้ย 0.35 บาทต่อหน่วยหรือ 0.35% ต่อปีดอกเบี้ยและเงินรางวัลรับเต็มไม่เสียภาษี ออกรางวัลในวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะที่จะถึงอีกไม่กี่วันนี้ คุณสามารถไปฝากได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือแอปพลิเคชัน MyMo สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center 1115 หรือ www.gsb.or.th เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดวันที่ 16 ขอให้อ้อมได้เป็นคนบอกคุณผู้ฟังเถอะค่ะว่า111 ล้านนั้นดิฉันจอง
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ทำงานเหนื่อยจนอยากพัก ต้องเปิดโหมดพัก เปิดเลสแต็กนิกาโอ ครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน Max Card Plus EV ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต EV และสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
และพุทธพุทโธพุธนี้เจอกันกับเผือกเติ้ลและก็หอมนะคะกับเรื่องราวของคุณทาง 026658373 ที่คุณจะโทรมาทิ้งเอาไว้ได้เลยและแน่นอนเจอกับทั้ง3คนสดๆกันแบบนี้ทุกช่องทางนะคะ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มพร้อมๆกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทำงานเหนื่อยจนอยากพักต้องเปิดโหมดพักเปิดเลสแต็กนิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุน Max Card Plus EV ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต EV สินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
พอถึงเวลาแบบนี้นะคะแน่นอนก็ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าใกล้จะลากันแล้วนะคะ 5 โมงเย็นกับอีก 40 นาทีกับอีกหลายๆเพลงที่คุณขอเอาไว้นะคะเดี๋ยวก็ทยอยกันไปสำหรับใครที่อยากฟังพีพี เขาก็มีหลายเพลงนะขอเป็นเพลงนี้เนาะพี่ขอโทษขัดใจบางคนแต่ก็ถูกใจบางคนเนาะทำตัวยากเหลือเกินนะคะออกซิเจนนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะคุณผู้ฟังเปิดไปแล้วซูเปอร์เบเกอร์ มันเป็นเรื่องจริงนะคะเราขาดอากาศเราขาดออกซิเจนมาได้ เราต้องใช้ในวันที่ เรามีแต่เราไม่นึกถึง เรามีเหมือนกับว่าเป็นของตายใช่สิฉันก็หายใจเธอก็ต้องเข้าจมูกฉันแล้วเป็นยังไงวันที่ต้องใส่หน้ากากหรือวันที่อากาศมัน AQI มันแย่นึกออกปะออกซิเจนมันก็เข้าแต่ไอสิ่งที่เข้าตามมามันคืออย่างอื่นเพราะฉะนั้น การใช้ชีวิตใดๆก็แล้วแต่อย่าประมาทกับสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้วไม่ได้เห็นคุณค่าของเขานะคะอย่าต้องให้ถึงขั้น โอ้หายไปแล้วแล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ไม่งั้นเราก็จะพูดแต่คำว่ารู้อย่างนี้หรือโธ่ไม่น่าเลยโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการที่แบบ ชินชาและด้านชาแล้วก็เขาคงเข้าใจเราตลอดแหละเขาคงเข้าใจเรา บางครั้งวันหนึ่งเขาก็มาปุบปับไม่เข้าใจเราได้ขึ้นมา บางทีไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่า ความรักที่เขากลับมารักตัวเองมากขึ้นซึ่งเขาไม่ได้ผิดนะคะนั่นก็เป็นแค่อีกเรื่องหนึ่ง แต่ไม่ได้ confirm ว่าเอ้ยมันมีแค่ด้านเดียว มันก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าในความสัมพันธ์มันเป็นยังไงอย่าปล่อยให้ใครเป็นของตายและอย่าให้คุณเป็นของตายสำหรับใครเท่านั้นเองสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
6 โมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม